สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำปลูก Monstera ด้วยเมล็ดนะคะ ได้พันธุ์ Monstera ใจแอนมานะคะ ก็จะลองปลูกดูนะคะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผลที่เกิดจากการปลูกนะคะ เนี่ยค่ะได้พิโลมา1ต้นนะคะ ก็เอามีเมล็ดของเขาก็ลองมาปลูกเหมือนกันค่ะ วัสดุที่เราปลูกเราก็ใช้พีชมอสในการปลูกนะคะ หรือว่าใช้ขุยมะพร้าว แล้วก็กาบมะพร้าวไปแช่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้สัก 2-3 วันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมเป็นหลุมหรือว่าเป็นกระถางเล็กๆก็ได้นะคะ เราก็เอา ขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ ลงไปประมาณ1/4นะคะ แล้วก็หรือว่าแล้วก็เอากาบมะพร้าวสับวางลงไปเนี่ยค่ะ เริ่มปลูกเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดเนี่ยค่ะ เอาไปวางไว้ แต่ก่อนที่เราเอาเมล็ดไปปลูกนะคะ เมล็ดที่ได้มาถ้าเรายังไม่ปลูกเนี่ย เราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้สักวัน2วันก่อนนะคะ แล้วนำเมล็ดมาปลูกไว้ในกระถาง วางไว้ให้เมล็ดโผล่ดินนะคะ ขึ้นมาไม่ เราจะปลูกไม่กลบดินนะคะ วางไว้ที่แดดรำไรค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะเนี้ยก็คือพอแตกยอดในเดือนแรก อันนี้คือเดือนที่2ก็เริ่มจะมีใบออกมาแล้วนะคะ เริ่มออกใบทีละกระถางทีละกระถางนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ การรดน้ำนะคะ ก็รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ดูดินแบบว่าไม่แห้งก็คือสัมผัสดูดินไม่แห้งเราก็ค่อย ถ้าแห้งเราก็รดน้ำนะคะ อันนี้ก็ประมาณ เดือนที่4นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณเดือนที่4ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เริ่ม แตกใบเยอะแล้ว แล้วก็ใบเริ่มใหญ่ขึ้น แต่ยังไม่มีแฉกนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกก็ง่ายนะคะ เราก็วางไว้ที่แดดรำไรนะคะ ดูแล ง่ายค่ะ เอาใจใส่นิดนึง แล้วก็จะได้ผลผลิตออกมาได้สวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ เป็น Monstera ใจแอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง อันนี้ก็เดือนที่5นะคะ ใบเริ่มกว้างขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มกว้างแล้วก็ดูใหญ่ขึ้นนะคะ ของเดือนที่5นะคะ ดูเนี่ยค่ะ ใบก็เริ่มสวยสีเขียว เป็นเขียวอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นเขียวเข้มนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ตอนไหนจะเป็นแฉกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พอประมาณสักประมาณเดือนที่3เดือนที่4เราก็ให้ปุ๋ยเขาได้นะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยละลายช้าค่ะ ให้บ้างเล็กน้อย เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้ว เขาต้องการสารอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ ลองมาปลูกดูนะคะ ด้วยเมล็ดนะคะ แล้วเราคอยลุ้นกันว่าเราจะได้ออกมาสวยแบบไหนนะคะ สวัสดีค่ะ